และหาสิ่งใหม่ๆเพื่อใส่ใจ
ได้
อาติแก้วบัตรเนี่ย
ตัวเอง
อาติแก้วบัตรเนี่ย
อ๋อ
ใหม่แบรนด์รังนกแท้สูตรถั่งเช่าสีทองชั้น
ทำไมไม่มีแสงมา
อาติแก้วบัตรเนี่ย
ดี
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันสามรูป
แบรนด์รังนกีแท้ถั่งเช่าสีทอง
ม หลวงพี่บุญจันทร์หงคำหรือว่าฉายาในทางพระหลวงพี่บุญจันทร์อะไรนะ
กูถาม
บุญจันทร์อะไรจำได้ไหม
สัมผัส
แล้วก็นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าเรียงแถวเลย
สันติสุข หลวงพี่สันติสุขอ่า อ่า
สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับคุณแจ๊คครับเริ่มกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอล
ทันตะวิเลโย
เย้คือจำผม
เนชั่นส์ลีกนะครับ
ทัน
ได้ด้วย
หลังจากที่สองวันก่อนวันเสาร์เนี่ยเราชนะนัดแรกของรายการนี้แล้วนะครับ
ตะวิริโย แล้วก็อาตมาเอง พระนิยม
ด้วยการเอาชนะเยอรมันสามต่อหนึ่งเซตเมื่อวานเราพยายามเต็มที่แล้วครับแต่ต้านโปแลนด์ไม่อยู่แพ้ไป
อนุตตโล กำลังจะดูเหรอ <laughs> จำฉายาตัวเองไม่ได้
วันนี้ครับทีมนักตบลูกยางสาวไทย
นี่เอาอีกแล้ว
ลงสนามนัดสุดท้ายของ
อย่าปฏิเสธนะอย่างเงี้ย
ด้วยการพบกับแชมป์โอลิมปิกสองสมัยคือบราซิลถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนักครับ
ไอ ไอบรรยากาศ ผู้ทำลาย
บรรยากาศ
โดยเกมเมื่อคืน
บรรยากาศ
บรรยากาศวัดจำปา
นี้ครับ
โอ้ย
ทอง
แม้ว่าโค้ชแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์จะใช้ผู้เล่นหลักเป็นชุดเดียวกับที่เราชนะเยอรมนีมานะครับแต่การเล่นกับโปแลนด์ไม่ง่ายเหมือนเกมที่ชนะเยอรมันครับเพราะว่าโปแลนด์เหนือกว่า
ถ่ายสดด้วยนะ โอ้ยโดนสดเลย
ลงอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ลงช่องไม่ได้
ทั้งเกมบล็อกและลูกตบหัวเสา สุดท้ายแม้ว่าสาวไทยจะ
ช่องเขาไม่ให้ลงแล้วเดี๋ยวนี้
เล่นกันสุดความสามารถแล้วแต่ก็ต้านไม่อยู่ครับแพ้ไปสามเซตรวด
ไอไปละเมิด
ยี่สิบสามยี่สิบห้าเป็นแรกที่น่าเสียดายมากครับหลังจากนั้นแพ้
กฎชุมชนอะไรเขาเนาะ
สิบห้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า
ของเยอรมัน
คืนนี้ครับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราจะลงแข่งนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่สี่
พ่อคงแสงบางปา
จะพบกับบราซิล
นางสาวสวัยแสงบางปาแม่สว่างแสงบางปา
รองแชมป์เก่า ที่เมื่อคืนนี้เอาชนะเยอรมันได้สามต่อหนึ่งเซตผลงานที่ผ่านมาของบราซิลนะครับสิบเอ็ดนัดชนะเก้า
อ่า กุฏินี้ตระกูลแสงบางปา
แพ้สอง รั้งอันดับสองของตารางเป็นรองสหรัฐอเมริกา
เขาเป็นเจ้าภาพสร้างถวายมันมีสองกุฏิกุฏิข้างหลัง
ทีมเดียวที่ชนะสิบเอ็ดนัดรวดครับ
หลังหนึ่งคล้ายๆกุฏิเดียวกันทรงเดียวกันแบบนี้
สถิติที่พบกันมาระหว่างไทยกับบราซิลห้าครั้งหลังสุดครับเราชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวต้องย้อนกลับไป
อานิสงส์ของการสร้างกุฏิให้พระอยู่
ในปี สองพันสิบเจ็ดเป็นรายการ World Grand Prix ซึ่งก็คือรายการนี้นะครับชื่อเดิมของเนชั่น
ท่านบอกว่าได้อานิสงส์ได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืน
เอาแล้วบัดนี้
ส์ลีกครับ ไทยพบบราซิลครับคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของไทยนะครับช่องสามกดสามสิบสามถ่ายทอดสดให้แฟนๆได้ติดตามกันครับ
อ่านเที่ยวไปเลย
ในขณะที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร
โอ้
สองพันยี่สิบที่มาเตะกันในปีนี้เริ่มออกสตาร์ทมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับ
โดนนมลงเปียกพร้อม
อันนี้หลวงพี่สันติสุขนามสกุล
เมื่อคืนนี้ก็มีเตะกันไปสามคู่โดยทีมสิงโตคำรามอังกฤษครับหลังจากที่ไม่เคยออกสตาร์ทชนะนัดแรกสุดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ
คุ้มศรี สิบเอกใช่ไหม สิบเอกสันติสุขคุ้มศรี
ได้ลาออกจาก
ยุโรปรอบสุดท้ายได้มาก่อนเลยนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่
ข้าราชการ
เมื่อวานนี้พวกเขาชนะโครเอเชียได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหลังจากจบเกมที่เว
อ่าค่ายไหนพันไหนอ่ารายงานตัว
อยู่เอ่อค่ายสระบุรีครับ
มบลีย์แกเรธ เซาธ์เกตเจ้านายใหญ่ของทีมสิงโตคำรามเปิดเผยว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมมากครับเพราะว่าปรับตัวได้เร็วและ
อ่า
พัน
อ่ากอง
เล่นกับบอลได้ดี
ไหนร้อยไหนอะไรยังไง
ทำให้โครเอเชียที่มี
กองพันทหารม้าที่ยี่สิบสี่รักษาพระองค์ครับ
ดีกรีเป็นรองแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
ชก
ราย
สิบแปด มีโอกาสน้อยมากตลอดทั้งเกม
เป็นทหารชกครับ
ชัยชนะเกมแรก
รายงานตัวก่อนดิ
เซาธ์เกตบอก
ไม่
ชื่ออะไร
เป็นสิ่งที่สำคัญครับแต่ทีมของ
เอาแล้วไม่รายงานตัวแล้ว
สิบเอกหรือสิบโท
เขายังมีเกมยากที่รออยู่อีกสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มนี้เกมเมื่อคืนนี้
สิบเอกจะจ่าแล้วไม่รายงานตัวแล้ว
อายุอายุ
ที่เวมบลีย์ครับ
อายุยี่สิบห้าปีครับ
คาวินฟิลิปส์เจ้าของฉายาอันเดรปิโลแห่งยอร์กเชียร์ครับเขาอยู่กับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมิดฟิลด์คนนี้เล่นได้โดดเด่นมากครับทั้งเกมรุกและรับ
อันนี้เป็นราชการที่มีอายุน้อยถือว่าอายุน้อยที่สุด เป็นนักเรียนนายสิบตั้งแต่อายุสิบแปดปีเลย
ที่สำคัญเป็นคนจ่ายบอลให้แรมสเตอร์ลิงหลุดทะลุ
พี่ไม่ต้องเอาไปลงงานนะ
มีแนวโน้มว่าจะได้
เข้าไปทำประตูชัยให้อังกฤษในนาที
ได้เป็น
ห้าสิบเจ็ด
ผู้พันนะ
นี่เป็นประตู
มีแนวโน้ม
ไม่เอาไม่เอา
แรกของแรมสเตอร์ลิงที่ทำได้ในการแข่งขัน
มีแนวโน้มว่าจะได้เป็นผู้พัน
รายการใหญ่เป็น รอบสุดท้ายให้กับทีมชาติอังกฤษครับ
เดี๋ยวลงในช่อง
อังกฤษเก็บชัยชนะในนัดเปิดสนามฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้เป็นครั้งแรกอย่างที่บอกนะครับ
ช่องข้าวน้ำดีดูนะ ช่องข้าวน้ำดีเพิ่งเข้าไปดูดิ
ทำช่องใหม่แก
หลังจากเก้าครั้งก่อนหน้านี้ทำได้เพียงแค่
ก็ช่องเก่าอะไร